ที่ 22 ผลออกมาเป็นจั่งใดแน่น้อ ผู้ใดได้หลายก็คือสิดีใจเนาะ <laughs> ผู้ใดน้อยก็ค่อยไป กินน้ำมะนาวกันจ้ะ ชามะนาว บ่ได้กินกาแฟเนาะ กินน้ำมะนาว อัญชัน น้ำผึ้ง น้ำมะนาว อัญชัน น้ำผึ้ง ทุกมื้อ กินทุกวัน ดอกอัญชัน กินฮอดผิวเลย บ่กินแต่ดอก มื้อนี้น้ำร้อนส่งออก ออกดี ออกดีหยังติ มันออกรส ออกรสขม น้ำมันเปลือกมะนาวเนาะ รสมันจะมีขมบ้าง น้ำมันเปลือกมะนาว น้ำมันเปลือกมะนาว บ่เป็นหยัง ขมนิดๆ บ่ขมแฮงจ้ะ พอกินดีๆ คือกินแก้วน้อยแท้ เขาสิว่า ผสมได้สามแก้วนี่ล่ะจ้ะ คันบ่ได้กินบ่ได้ดอก ไปเฮ็ดหยังก็ได้ มันบ่มีแฮงท้อง คันกินน้ำอุ่นๆ แล้วมันมีแฮงท้อง ไปหยังก็ได้บัดนี้ ไปเฮ็ดอันอื่นได้ ตื่นขึ้นมาก็ดูแลสุขภาพตัวเองก่อน ก่อนจะไปทำอะไร ข้าวก็นึ่งแล้วแล้วล่ะวะ ส่ายแล้ว อันนี้ต้องมาก่อน บัดนี้ ก่อนสิกินข้าว เฮากินแต่เช้า มันสิได้ไปซึมซับของสารในร่างกายเฮาเนาะ เคมีในร่างกายเฮา ที่เฮากินไป ซึมซับ ดูดออก คอเลสเตอรอลในลำไส้ คอเลสเตอรอลในลำไส้ มันจะได้ไปซับออกเนาะ กินไปกินมาก็ลึงพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่ง มีอันสิ่งดีๆ ก็เอามาบอกกันเนาะ เพื่อนๆ เทิง FC เทิงคลิป เทิงอันครีเอเตอร์นั่นล่ะจ้ะ ได้ไปแล้วสองแก้วน้อย แก้วที่สาม เฮ็ดกินซุมื้อก็ เฮาก็ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาอยากได้บาดนี้ ตื่นขึ้นมาก็ต้องได้กิน ก็มีแฮงท้อง ดอกอัญชัน มันสิมีสารต้านอนุมูลอิสระนำจ้ะ กินเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินก็ได้ ลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็สิมีอันดีๆ มาคุยให้กันฟัง เอาค่ะ ตามนี้ล่ะ